ไอ้ยุ้ยบอกว่าพวกมึงตั้งใจทำงานหน่อยดิวะ
โอ้ คีนคีนลูก
เออ
ไปฝั่งนู้นบ้างไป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 สบายใจ
สองคนนี้น่าจะดูหนัง
เออ ดีเนาะเออ
เออ
เดี๋ยวรอด
ให้ให้เลย
ให้ลือไปคนแรกเลยคนเลย
ให้เลย
ไอ้น้อง ไอ้ลือคนเดียวเลย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีฝั่งนี้ด้วยฮะ
สวัสดีครับ
ข้างบนด้วยนะ
หูเข้าชื่อขึ้นมาเลยครับ ยอดไม่มาเหรอ
บนสแตนด้วยบนสแตนด้วยสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีฮะ
ครับผมสวัสดีนะครับทุกคน
คนคุ้นเคยทั้งนั้น
พี่เบย์เก่งอะไรเพิ่งร้องไปสองเพลง
ชมว่า
เขาเขาชมยังยัง
ชมนั้นเหรอ ขอบคุณนะครับ บี ที เอส มากเลย เออ ไม่แต่ตั้งเนี้ยตั้งแต่ตอนแผง benefit แล้ว
อ่า
เดินขึ้นมาโชว์สนุกมากเลยค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มเลยคอนเสิร์ตเอาใจกันสุด
ไม่แต่ว่าจะบอกว่าวันนี้เนี่ย ทุกคนมีแบบบงกันใช่ไหมแท่งไฟอยากให้ทุกคนแบบชู
ๆเออไหนชูหน่อยใครไหนใคร
ใครใครมีบงบ้าง
บอกเลยนะงานนี้ใครไม่มีบงบงนะจ๊ะ
บงจัด เราเบรกให้
เออ
เออมันคิดได้เนาะแท่งเก่งเนาะ
ฉันฉันก็มีวงนะวง
ไหนไหนบงไหน
ไหน วงการ
บงการนะ
เออ
เอาตลอดปกติจะต้องด่าแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวด่าแล้วก็หัวใจเต้นแรงแล้วเดี๋ยวกูซวยอีก
พูดถึงเรื่องชุดกันหน่อย
ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างฮะชุดแต่ละคนเป็นไงพวกเรา
ก็ตามสีด้อมของตัวเองเลย
ตามสีดอม
อ่าตามสีด้อมเลย
ลดลดไหมลดไหม
อ่าหมุนหมุนสามร้อยหกสิบองศาให้ทุกคนเห็นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับเชิญฝั่งคุณเตก่อนเลยครับ
พร้อมกันพร้อมกัน
อ๋อพร้อมกัน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศงานวัดของเรา
ครับ
นะ
เป็นไงพูดถึงแกรมสุด
ไหนอะ
อะไรนะ
ยังไม่เห็นเลย
เออไหนงานวัด
ก็ต้องพาไปดูสิฮะ
อ๋อเพราะนี่อยู่แค่หน้างาน
เหมือนเราวิ่งมาถึงหน้างานแล้ว
อ่
ๆใช่
เรากำลังจะเข้าไปข้างใน
า
ใช่
โอ้ย
ตรงนี้เป็นดินลูกรังอยู่เลย เดี๋ยวข้างหน้าจะมีแบบหลุมเป็นซุ้มงานวัดละกำลังจะเข้าสู่บริเวณวัดแล้ว
ใช่
ตอนนี้คืออยู่หน้าวัด
อ่า ครับ
ใช่
อ่า
ไปเลยไหมล่ะ
เขาเขาเลยนะ
ไปเลยอยากดูหรือยังครับทุกคน
อยากรู้ยังเฮ้ยแกไปอ่ะไปที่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 เพื่อนเพื่อน
อ่ะ
พร้อมกันได้ไหม
หนึ่ง
สองสาม
สัก
เอาพูด
ไม่จะทิ้งไม่จะทิ้ง
เร็ว
โอเค
หนึ่งสองสามพร้อมกันเลยครับ
พร้อม
เออ
ถ้าพร้อมแล้วไปดูบรรยากาศข้างในกันเลย
จะมีอะไรให้ดู
อุ้ยเหมือนฟังสติเลย
เฮ้ยหรือว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยเรากำลังเดินเข้าไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้
เธอเข้ามาทำให้ฉัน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  Come on ชุบชุบชุบเข้ามาชัดชัดไม่ใช่แค่แบบผ่านผ่าน girl you know เธอรู้จักมันดูแห้งกร้านตอนนี้มันเริ่มซาบสั่นพอได้ยืนข้างข้างอยู่ เอาพี่เต้ขึ้นไป นานแสนนานที่ไม่เคยได้กอดใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่โดนเส้นใจไม่เต้นแต่เห็นเธอว่าเดียวรู้ว่าใช่เพราะหัวใจมันสั่นแค่เธอเท่านั้นที่ฉันหวั่นไหว เธอเข้ามาทำให้ฉัน
ฉันจะขอโอกาส ช่วยไปตามให้ฉันได้ไหมก็จะคอยตามใจโอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่คอยดูแลไม่พักหัวใจนโยบายนั่นคือ how to make you smile แต่ถ้าจะไป on your way ช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 าช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 าช่วยเทคะแนนให้ฉันได้เปล่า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 
เฮ้ยเอากันไหนเนี่ย
นี่ไงไหนอ่ะนี่มาที่จังหวัดเลยเนาะ ไปเลย
ไม่เอาไม่กล้าขึ้นตัวความสูงที่เตไป
ใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในเธอนั้นมันจะมีฉันไหมถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีก็แค่มองตาให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่ Knock knock who is there ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันให้ฉันเข้าไปดูฉันจะได้รู้ว่าข้างในเธอนั้นมันจะมีฉันไหมถ้าเธออยากจะลองก็แค่เข้ามาทำอะไรดีก็แค่มองตาให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในมีใครอยู่ Knock knock who is there อ่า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 
เฮ้ย เขาลงมาแล้วอ่ะพี่อ๊อฟ ขอโทษ ไม่ได้รอ ปล่อยให้ขึ้นอยู่คนเดียวข้างใน
ขอโทษไง
ไม่
ไม่อยากจะ
ขอโทษ กดเลยกดเลย
จะรักไม่หายไปแต่ลบเธอไม่หายเลยฉันจะไม่ได้แต่ไม่จะไม่ได้เลยลบมาจะลบทุกทีกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายเป็นแบบนี้แค่เธอในใจก็ไม่รู้นี่ลบมากแค่ไหน จะลบไม่หายไปแต่ลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยทำได้เลยลบมาจะลบทุกทีกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายเป็นแบบนี้แค่เธอในใจก็ไม่รู้นี่ลบมากแค่ไหน ยิ่งรักเธอ
ไม่เอา
ไม่เอาเรื่องบอกเธออยากจะบอกเรื่องบอกเธอ เก็บไว้เก็บไว้แค่ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อไม่งอนเธอจะงอนฉันจะไม่ยอม Alright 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 ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปง้อให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby ง้อฉันก็จะง้อต่อไป ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อไม่งอนเธอจะงอนฉันจะไม่ยอม Alright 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 ถ้ายังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปง้อให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby ง้อฉันก็จะง้อต่อไป ฉันก็จะง้อ ตลอดไป